สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่ 13 กรกฎาคมนะฮะวันนี้ก็พบกับผมเป็นมวยแทนอีกแล้วเพราะว่า มวยแทนเจอศึกหนักเหลือเกินนะฮะมาครั้งที่แล้วก็เป็นการประชุมของผู้นำยุโรปครั้งนี้เนี่ยก็มาเจอกับทุกๆท่านนะฮะวันศุกร์ที่ 13 ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าหลายท่านที่เป็นคอการเมืองหลายท่านที่ติดตามประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นไทยเกี่ยวข้องกับอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทเนี่ยคงเป็นอีกวันหนึ่งที่เราคงต้องติดตามนะครับซึ่งนอกจากเรื่องของในบ้านเราแล้วก็มีประเด็นจากต่างประเทศด้วยที่เราต้องรอติดตามเหมือนกันนะครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านที่ติดตาม คอมเมนต์ของหัวหน้าของผมนะฮะที่นำเรียนเอาไว้ก็คือว่ามีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานลงไปต่อหลุดแนวรับแล้วก็จะไหลลงไปอีกนะฮะแล้วก็มองว่าแนวรับที่สามารถทยอยซื้อสะสมเก็งกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1,550 จนถึง 1,555 นะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงกลางคืนช่วงที่ Trade ช่วง night trade ของตัวอนุพันธ์เนี่ยราคาก็ลงไปถึงตรงนั้นนะครับแล้วก็เริ่มดีดตัวกลับขึ้นมาแต่ว่าน่าเสียดายว่าไอ้ราคาที่ดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยตลาดอนุพันธ์ปิดไปแล้วแต่ว่าการซื้อขายในระบบ Go ออนไลน์เนี่ยยังซื้อขายกันอยู่นะราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมา ใกล้ๆ 1,570 กลางๆก็ดีดตัวกลับขึ้นมาแรงทีเดียวนะเหวี่ยงตัวขึ้นลงห่างกัน20กว่าเหรียญทีเดียวแต่ท้ายที่สุดก็เริ่มมีแรงขายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดตลาดสำหรับทองคำเมื่อวานนี้ 1,571 เหรียญนะฮะหายไปแค่ เกือบ4เหรียญเท่านั้นเอง <coughs> ส่วนราคาโลหะเงินนะฮะก็ทรงตัวนะ27เหรียญ15เซนต์การแกว่งตัวขึ้นลงค่อนข้างผันผวนทั้งราคาทองคำแล้วก็ราคาโลหะเงินนะครับ ประเด็นวันนี้เนี่ยที่ตลาดรอติดตามก็คงจะเป็นการรายงานตัวเลข GDP ของจีนในช่วงเขาจะประมาณสัก9โมง10โมงเนี่ยจะมีการรายงานนะก็อีกประมาณสักเกือบชั่วโมงนับจากเวลาตรงนี้นะครับก็จะมีการรายงาน GDP ของจีนตลาดประเมินว่า GDP ของจีนเนี่ยจะขยายตัวอยู่ที่ประมาณสัก 7.5 ถึง 7.6% นะครับซึ่งก็จะเป็นการขยายตัวที่ต่ำที่สุดในรอบหลายปีทีเดียวแต่ตรงนี้เนี่ยตลาดก็รับรู้เอาไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะฮะถ้าหากว่าการขยายตัวออกมาต่ำกว่าที่ตลาดประเมินตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น แรงกดดันที่ทำให้ตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงปรับตัวลงราคาทองคำก็อาจจะปรับตัวลงไปตามราคาของสินทรัพย์เสี่ยงตามเพื่อนเขาไปด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คงต้อง รอติดตามในรายละเอียดนะครับว่าตัวเลขที่ออกมาจะเป็นยังไงแต่ว่าตลาดเนี่ยคงยังจะคาดหวังถึงเรื่องของ <coughs> การกระตุ้นเศรษฐกิจของนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางจีนนะครับการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินหลังจากที่หลายๆประเทศเนี่ยมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินไปแล้วก็จะว่ามีออสเตรเลียมีจีนแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็มีเซอร์ไพรส์ตลาดนะมีเกาหลีใต้ในประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินลงอันนี้ก็ ทำให้ตลาดเนี่ยคลายความกังวลลงไปบ้างแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ชี้ให้เห็นได้เลยว่าเศรษฐกิจโลกยังมีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ย ตัวราคาทองคำในตอนนี้เนี่ยก็คงยังถูกกดดันจากเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่จะกลับแข็งค่าขึ้นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยจะไปซื้อในตัวสินทรัพย์ปลอดภัยคือดอลลาร์เป็นหลักทองคำผมก็ยังมองว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่นะเพียงแต่ว่า ผลของการแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ย <coughs> จะกดให้ราคาทองคำปรับฐานลงไปนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่เห็นกันคือปรากฏว่าราคาทองเนี่ยปรับตัวลงไปสัก 1,555 เหรียญเนี่ยก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมาเร็วทีเดียวนะครับผมถึงมองว่าถ้าราคาทองคำไหลลงไปลึกๆไหลลงไปแรงเนี่ยก็จะมีความต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามาราคาก็จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้เร็วนะครับเพราะงั้นเช้าวันนี้คงต้องเดี๋ยวเราก็รอติดตามเรื่องของ GDP ของจีนแล้วกันนะฮะส่วนประเด็นอื่นๆในวันนี้เนี่ย <coughs> จากต่างประเทศก็คงยังไม่ได้มีอะไรใหม่นะฮะเมื่อวานช่วงเช้านะเช้าวันนี้เนี่ยมูดี้เขามีการปรับลดเครดิตของอิตาลีลงแต่ผมคิดว่าตลาดคง ไม่ได้กังวลอะไรกับตรงนี้มากเพราะตลาดเนี่ยประเมินเอาไว้แล้วนะว่าอิตาลีเนี่ยยังไงก็ต้องโดนแน่ๆอยู่แล้วเขามีการปรับลดลงมาเช้าวันนี้ดูจากตลาดหุ้นของ ในเอเชียหลายประเทศก็ไม่ได้มีการตอบรับนะผมคิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยเขาคงจะโฟกัสไปที่เรื่องของ GDP ของจีนเป็นหลักนะฮะส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยก็คงยังไม่ได้มีอะไรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะกลับมาสู่หมวดของการ Trade ในลักษณะของการ Trade อยู่ในกรอบอยู่นะสำหรับราคาทองคำผมมองว่าราคาน่าจะเหวี่ยงตัวขึ้นลงอยู่นะครับยังไม่ได้ มีสัญญาณบวกหรือสัญญาณลบที่ชัดเจนในทางพื้นฐานนะฮะแต่ว่าในทางเทคนิคเนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยต้องเรียนว่าราคาไหลลงไปแรงทีเดียวลงไปสัก 1,555 เหรียญแล้วก็ดีดตัวกลับลดช่วงการติดลบลงมาได้เยอะทีเดียวตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่า มีแนวโน้มว่าราคาอาจจะเริ่มฟื้นตัวกลับในสัปดาห์หน้าแต่ว่าก็คงต้องรอสัญญาณยืนยันจากระดับราคาวันนี้ด้วยนะฮะ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยทองคำสามารถดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็ไปปิดเหนือ 1575 1580 บริเวณนี้นะฮะถ้าปิดเหนือตรงนี้ได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณว่าสัปดาห์หน้าราคาทองคำน่าจะไปต่อน่าจะฟื้นตัวนะฮะน่าจะฟื้นตัวขึ้นไปได้แต่ถ้าหากว่าไหลลงไปแล้วหลุดโลของเมื่อวานที่ 1,555 เหรียญตรงนี้ก็จะเป็นการยุติสัญญาณการฟื้นตัวแล้วราคาก็จะไหลลงไปต่อนะแนวรับด้านล่างถ้าหลุด 1555 ลงไปเนี่ยก็คงจะอยู่ที่สัก ประมาณ 1,540 แล้วก็ 1,527 1,530 เหรียญ ถ้าไหลลงไปแรงเนี่ยคิดว่าเทคนิคดูไม่ค่อยดีนะฮะ แต่ว่าคิดว่าจะมีแรงซื้อจากความต้องการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยกลับเข้ามา เพราะนั้นท่านที่ Trade ทองคำแท่งนะฮะ ถ้าหากว่าราคาปรับฐานลงไปเนี่ยก็คิดว่าสามารถทยอยซื้อได้ แล้วก็ถ้าราคาดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ Futures ในการบริหารความเสี่ยงในช่วงที่ราคาทองยังแกว่งตัวขึ้นลงอยู่ในกรอบลักษณะนี้ไปก่อนดีกว่านะฮะ ส่วนราคาโลหะเงินนะฮะก็มองเหมือนกับราคาทองคำนะฮะถ้าหากปรับฐานลงไป ใกล้ๆแนวรับ <coughs> ประมาณสัก 26 เหรียญ40 26 เหรียญ50 เซนต์เนี่ยก็ยังเป็นระดับที่น่าสนใจกลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรนะถ้าหากว่าผ่านขึ้นไปปิดเหนือ 27 เหรียญ40 เซนต์ได้เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณบวกต่อการเคลื่อนไหวของราคาโลหะเงินในสัปดาห์หน้านะฮะเพราะงั้นโดยรวมทั้งราคาทองคำแล้วก็โลหะเงินเนี่ยคิดว่าถ้าปรับฐานลงไปเนี่ยคงน่าจะลงไม่ลึกถ้าลงลึกลงแรงเนี่ยก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาเร็วก็เหมาะสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นหากว่าท่านรับความเสี่ยงได้ถือครองสถานะได้เนี่ยก็รอเปิดสถานะซื้อเก็งกำไรซื้อกลับนะฮะแต่ถ้าหากว่าอยากรับความเสี่ยงราคายังเหวี่ยงตัวขึ้นลงอยู่เนี่ยก็ใช้วิธีการซื้อสเปรดไปก็ได้นะฮะนิดนึงนะสำหรับท่านที่ Trade ตัว Set 50 Index Future หรือแม้กระทั่งตัวทองคำซึ่งมันจะได้รับผลจากเรื่องของค่าเงินบาทในวันนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยคอการเมืองคงตามกันอยู่แล้วนะว่าศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีการอ่านคำวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องที่มีผู้ที่ไปยื่นฟ้องว่าการแก้รัฐธรรมนูญของรัฐบาลเนี่ยขัดต่อ รัฐธรรมนูญนะครับก็มีหลายๆประเด็นศาลท่านก็วางประเด็นเอาไว้อยู่ที่4ประเด็นหลักๆนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเราประเมินเนี่ยเราประเมินจากการลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ย ก็เริ่มมีโบรกเกอร์หลายๆโบรกเกอร์ของต่างประเทศเขาก็เริ่มมีการ มองตลาดหุ้นไทยมองการตัดสินของศาลในวันนี้นะครับรวมทั้งเรื่องของการซื้อสุทธิของนักลงทุนสถาบันในตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ยนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเมื่อวานนี้ขายสุทธิในตลาดหุ้นแต่ก็ไม่มากนักลงทุนสถาบันกลับมาซื้อสุทธินักลงทุนต่างประเทศที่กลับมาขายสุทธิไม่มากเนี่ยแต่ปรากฏว่าเขาไป net sell ไปขายสุทธิในตลาดอนุพันธ์ผมเชื่อว่าเขามีการทำ ป้องกันความเสี่ยงนะเพราะเขาก็ไม่ได้มั่นใจมากนักว่าวันนี้เนี่ยจะออกมายังไงแต่ลำพังคำตัดสินของศาลเนี่ยถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าออกมากลางๆก็คือว่า มีการชะลอการแก้รัฐธรรมนูญให้มีการไปทำเรื่องมาใหม่แต่ว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่ได้มีการยุบพรรคไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวดีที่สุดสำหรับตลาดหุ้นนะครับแล้วก็ราคา ตัว Set 50 Index Future ก็น่าจะดีดตัวกลับขึ้นไปได้เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าออกมาทางซ้ายสุดหรือขวาสุดคือยกฟ้องไปเลยอันนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาตลาดหุ้นดีดตัวกลับเพียงแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นอื่นตามมานะฮะส่วนในกรณีที่บอกว่าต้องมีการยุบพรรคแล้วก็มีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองตรงนี้แหละฮะก็จะเป็นประเด็นลบที่กลับมากดดันตลาดหุ้นแล้วคงต้องรอติดตามจากกลุ่มที่เขาสนับสนุนรัฐบาลด้วยนะฮะว่าจะมีท่าทียังไงตัวนี้ก็จะกลับมากดดันให้ตลาดหุ้นปรับตัวลงค่าเงินบาทก็จะกลับอ่อนตัวลงแล้วก็จะมีผลต่อราคาทองในประเทศด้วยนะครับเพราะงั้นวันนี้เนี่ยท่านที่ Trade ทองคำเนี่ยก็ติดตามเรื่องของรายงาน GDP ของจีนในช่วง 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าราวๆนี้นะครับส่วนท่านที่ Trade ตลาดหุ้นเนี่ยก็คงต้องรอช่วงประมาณสักบ่าย 1บ่าย 2รอติดตามข่าวช่วงบ่ายๆด้วยนะฮะยังไงก็คอการเมืองแล้วก็ท่านนักลงทุนก็หายใจลึกๆหายใจยาวๆไว้นะฮะช่วงนี้สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกับหัวหน้าของผมสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีฮะ